สวัสดีครับ ผมวัศวัฒน์เนตรประหารนะครับนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับ วันนี้นะครับเป็นโอกาส อันดีและเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมจะได้มาพบกับทุกท่านสำหรับการเปิดช่อง YouTube ของผมที่ มุ่งเน้นประเด็นเกี่ยวกับแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป้าหมายของช่อง YouTube ที่ผม ทำนี้นะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่สาระความรู้นะครับ รวมถึงการพาทุกท่านไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่เป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ โดยที่ทุกท่านนั้นจะได้ทั้งความรู้แล้วก็บรรยากาศจริงในการลงพื้นที่จริง นับตั้งแต่ตอนหน้าเป็นต้นไป จะเป็นแหล่งน้ำที่ใช้ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตั้งแต่สมัยโบราณกาลซึ่งหลายแหล่งทุกวันนี้ก็ไม่ได้ใช้งานแล้ว แต่ยังมีหลักฐานความรับรู้ ความเชื่อคติที่ยังหลงเหลือสืบทอดอยู่มาจนถึงปัจจุบัน การเปิดปูมประเด็นทางประวัติศาสตร์นี้นะครับ เกิดขึ้นจากความสนใจของผมนะเป็นงาน ค้นคว้าที่ผมตั้งใจนะครับ ศึกษามาโดยตลอดระยะเวลาก็จะครบ 1 ปีแล้วนะถือว่าครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่ผมนะครับ จะทำออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆ เป็นช่องความรู้นะแล้วก็ช่องท่องเที่ยวผสมผสานกันไปก็ ตอนต่อไปนี้เราจะไปที่ไหนกัน แล้วก็เราจะเริ่มตอนที่ 1 ที่ไหนก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ และเราพบกันใหม่ในช่อง YouTube ของผมนะครับ สวัสดีครับ